อ่าโอเคอ่ะ โอเคอ่ะได้ล้อละอย่างนี้อย่างนี้
อืม
อันนี้
สี่เหลี่ยม
อ่ะสี่เหลี่ยมนี้ ต้องเอาอะไรอ่ะ
แม่นะช้างเขาจะซ่อมซ่อมอะไรบางอย่างที่มันเป็นหลังคา
นี่ นี่
ช่างอะเหรอลูก
แล้วก็
นี่นี่
นี่ทีวี
ค่ะอ๋อเหมือนของเราที่วันนี้ช่างมาเอาไปใช่ไหม อืม พี่ใบกับพ่อเขากำลังจะทำรถบาร์บี้จะไปช่วยเขาหาไหม
มัน ไม่ค่อยละเอียด
แม่คอยดูนี่นะ
ครับ
เรา
อ๋อเป็นดัมเบล
เราต้องทำให้เหมือนก่อน เหมือน
อุ๊ยตกอุ๊ยตกอุ๊ยตก
เรียงให้เหมือนในรูป
ตา
พี่ใบดูวิธีพ่อถ้าดูแบบเสร็จต้องเรียงให้เหมือนในรูปก่อนเห็นป่ะ
เรียงเหรอ
อืม
โอ้ my god ไปตาลายแล้วเนี่ย
เห็นไหมพ่อถอดอุปกรณ์ออกแล้วนะพ่อต้องเริ่มประกอบแล้วนะ
เริ่มประกอบแล้วเหรอ
มัน ค่อนข้างใช้จินตนาการ
นี่สองมันนะ
ในการดูแบบ
เริ่มจากอายุสองปีนะเนี่ย <laughs> พี่กับพี่ไบเล่น
เวอร์ เวอร์มากเลยอ่ะ ทำได้จริงเหรอเด็ก
<laughs> ก็เขาให้เด็กเริ่มสังเกตไง อุปกรณ์เพียบเลยอะ
ไม่เห็นเหมือนเลย
ต้องค่อยๆสังเกตนะครับบาร์บี้เอาหยิบบาร์บี้เริ่มล็อกกันแล้วพี่ใหญ่พี่ไปค่อยๆหมุนเกลียวออกกันแหละ เดี๋ยวพ่อจะได้เอามาประกอบได้ง่ายๆหน่อยเหมือนอะไรอ่ะเหมือนกระจายอะไหล่ให้มันแบบ อยู่ในพื้นที่ที่แบบ จับหาได้ง่ายอย่างเงี้ย ไขควงอยู่ไหนบาร์บี้ ไหนคะ เอาไปไขไม่รู้จักไขควงด้วยเหรอ
เรา
ตัวโจ๊กเกอร์มาแล้วหันไปพี่ไปดู <laughs> บาร์บี้ก็ต้องเอาตัวนี้ไปหมุนข้างหลังเขาสิ เอาตัวนี้ไปหมุนข้างหลัง ใส่เข้าไปใหม่ ใส่ลูกกระตาเข้าไปใหม่ก่อน
แม่ครับมัน
เดี๋ยวแม่สอนเอาลูกกระตามาแม่สอนเอาลูกกระตามา
เอามันออกไม่ได้อ่ะ
ค่อยๆหมุนนะลูกพ่อสอนว่าหมุนยังไงหมุนทวนเข็มกับตามเข็มใช่ไหม บาร์บี้คอยดูนะบาร์บี้สอดไปอย่างนี้ใช่ไหม
อืมทำไมทำไม
สอดเข้าไปสิลูก สอดเข้าไปให้มันเห็นอ่าโอเค สอดเสร็จอ่ะเอาอันนี้หมุนลงไป หมุน
ถ้าให้ฉันเป็นแบบ
หมุน หมุนหมุนหมุนตามเข็มนาฬิกานะลูกเดี๋ยวแป๊บนึงวางตรงๆวางตรงๆเราต้องวางตรงๆอ่ะหมุนค่ะ ใช่
ดูเรื่องราวของเรา
ค่อยๆหมุนนะลูก ถูกต้อง ค่อยๆอ่ะโอ้ย
เอ๊ะ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่สอดมาใหม่
เอ๊ะ เอ้ย
สอดด้านนู้นสิ ผิดด้านค่ะตาต้องอยู่ฝั่งนู้นค่ะใช่ค่ะ เอาพี่วางข้างล่างก็ได้นะมันจะได้หมุนง่ายๆวางอย่างนี้อ่า นั่นไง ถูกค่ะถูก นั่นไงใกล้แล้วใกล้แล้วค่อยๆหมุนค่ะ จับ จับด้านนี้ด้วยจับฝั่งนี้ด้วยอ่า
ต้องเซตสี
แม่อยากจับ
อ่าหนูจะทำเอง หนูต้องดันตาฝั่งนี้ไว้ให้เขาชิดๆไงแล้วหนูจะได้หมุนฝั่งนั้นได้ง่ายๆหน่อย
เออนั่นแหละทำมันง่ายๆก่อน
<laughs> นั่นแหละลูก ถูกต้องเอาหมุนอีกหมุนอีก หมุนให้มันชิดๆเลยอาบี้ก็ต้องเอามือดันตาฝั่งนี้ด้วยเอามือดันฝั่งนี้ไว้อีกมือนึงก็ทำถูกต้องค่ะ จับสีแดงค่ะจับหมุนตรงสีแดง ถูกค่ะ
เสร็จแล้ว
นั่นไง ได้หนึ่งแล้วหนึ่งด้านแล้วตา
ตาอี
อีกด้านหนึ่งอยู่ไหนลูก
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะต้องเป็นอันนี้ค่ะ
อัน
ใช่ค่ะหนูต้องสอดตาเข้าไปก่อน
นี้เหรอ
ถูกค่ะ
เป็นสัญลักษณ์พยานเลย
พี่ไป <laughs> พี่ใบก็ถอดออกใช่ไหม
มันสัญลักษณ์พยาน
จักรยานใช่ไหม
ไม่ใช่สัญลักษณ์
พย
อะไรนะ
สัญลักษณ์อะไร ตัวกี่เหลี่ยมนะลูกพี่ใบทำตัวกี่เหลี่ยมเอ่ย
สัญลักษณ์
นี่ตัวบาร์บี้กำลังพยายามนะนี่บาร์บี้ก็กำลังพยายามหมุนเองเหมือนกัน
ไขไม่ออกสักที
หมุนลูกกระตาตัวโจ๊กเกอร์แล้วบาร์บี้จะทำตัวโจ๊กเกอร์ได้แล้ว
พ่อครับทำไมไขไม่ออกอ่ะ
ว้าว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 
พ่อครับไขไม่ออก
ต้องล็อกให้มันแน่นๆฝั่งหนึ่งฝั่งข้างล่างต้องแน่นลูกพี่ไว้ทำฝั่งข้างล่างให้แน่นใช่ไหมข้างบนมันก็จะออกง่ายๆว้าวโชว์โชว์พี่
เสร็จแล้ ว
เอาทีละส่วน
ไว้สิ
แทนแทน
แทนแทนพี่ไว้เห็นยัง เห็นแล้ว อ่ะของให้พ่อดู
พ่อ
โอเค
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มันมีตัวอะไรอีกอะบาร์บี้บาร์บี้ลองเอาหมุนอันนี้หมุนดูสิ เอาอีกด้านหนึ่งอันนี้เอาสกรูสีนี้ไปใส่ โอ้ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ อ๋อถูกต้องงั้นเอาใหม่ <laughs> ใช่แล้วหนูต้องเอาอันนี้ออกมาใหม่ก่อนไหมไม่ต้องเหรอ เอาสีแดงมาหมุนทับอีกอันนึงเอาอันนี้มาหมุนทับอีกรอบนึง หมุนให้มันติดให้มันอยู่ไงโอเค อ่ะหมุนหมุนลงไปอีก
ติด
<laughs> พี่ใบเอาออกได้แล้วเหรอเมื่อกี้อะ เอาหมุนค่อยๆหมุนลงโอ้เก่งมากพี่ใบก็เก่ง เอาพี่จับอ่ะให้ตั้งจับให้แน่นนิดนึงแล้วก็ถูกโหเริ่มรู้จักวิธี apply ละการกด เฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
บอ
นั่นไง
พ่อค่ะช่วยหน่อยสิ
ค่อยๆเกิดการพัฒนาไปเรื่อยๆ
เออ
<laughs> นั่น
ค่อนข้างยาก
ช่างช่างน้อยอ้วย ค่อยๆทำลูกพี่ใบก็ค่อยๆทำ ดูบาร์บี้ตั้งใจมากเลยเนี่ย โฟกัสมากเลย เก่งมากลูก เด็กๆก็เนี่ยอุปกรณ์มันไม่ได้ อ๋อ อันนึงสลับด้าน อันนึงคนละด้านเลย ก็ไม่เป็นไรก็ได้เหมือนกัน
โจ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 เกอร์
เก่งมากเล ย
อ
ตบมือให้ตัวเองหน่อย
ื ม
ตบมือ จะโชว์พี่แล้ว พี่ดูให้หน่อย ตบมือให้น้อง
ไม่มีตัว
ตบมือให้น้องหน่อย
มีตัว
อ้าว ตัวหายไปไหนอะเหรอ พ่อกำลังทำ
ตัวหาย
พี่ไบร์ทดูพ่อกำลังขมักเขม้นมากเลยนะ พ่อกำลังทำตัวอะไรอะลูก
เออกำลังทำตัวรถ
รถ พี่ไบร์ทก็กำลังทำตัวอะไร ส่วน ส่วนไหนของรถน่ะ กิจกรรมนี้ก็มี activity ร่วมกัน ของคุณพ่อคุณลูกนะคะ สนุกสนาน
เดี๋ยวพี่ขอดูรูปภาพอะไรที่มันเป็นตัวตลกก่อน
กันไป อาบี้ก็ดูคู่มือวนไป เก่งจังเลย เก่งจัง
อ้าว
ตัวตลกอยู่ไหนอะแม่
เลย
พ่อพ่อไม่เห็นพ่อดูหน่อยดิ
ให้พ่อดูคู่มือก่อน เดี๋ยวพ่อหาตัวตลกให้ด้วย ตัวตลกอยู่ที่กล่องมาบี้ไปดูที่กล่องแม่เห็นอยู่ที่กล่อง แทนนี่ไง
มาสิ เอาคู่มือมาสิ
<laughs> พี่ใบร์ทคู่มือให้พ่อหน่อย
นี่อย่างนี้นะ
อืม ทำตัวโจ๊กเกอร์ได้ด้วยนะ
นี่นี่
ใช่ค่ะ เก่งมากเลย อ่ะสู้ๆสู้ๆทุกคน
มันจะเป็นล้อนะ แม่มันจะเป็นล้อนะแม่
บ๊ายบาย
มันจะเป็นล้อนะ
อะไรคะ
ยังไม่เสร็จเลย
บ๊ายบา ย
แม่มันจะเป็นล้อนะนี้
บายบายก่อนแล้ว
ค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน เพราะว่าเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้กิน โอเคนะ